เกี๊ยวกรอบหมูเด้งเพื่อนๆ มาดูทำแป๊บหนึ่งขออนุญาตนะ แผ่นแป้งเขาเป็นแผ่นแบบบางนะเพื่อนๆ เป็นสีอ่อนๆแล้วเป็นแผ่นแบบบาง พอกินพอแล้วมันจะอร่อย นี่ ผลไม้แช่อิ่มเพื่อน
เลือกได้ชิมได้เลยนะจ๊ะ เลือกได้ชิมได้จิ้มได้จ้ะ
เพื่อนเผือกหิมะเผือกหิมะ มีเผือกหิมะมีไข่หงส์เพื่อน ทุเรียนนี้หอมฟุ้งเลย ทุเรียนเจมดเพื่อน หลบก่อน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  นี่ข้าวผัดปูเพื่อนข้าวผัดปู ผัดปูบางดินเพื่อนนี่40 บาทเพื่อนนี่มีปูให้เห็นเลยนะ ได้ไม่ดราม่ากันเพื่อน เน้นปูให้เห็นด้านหน้าเลยนะ40 บาทเพื่อน ข้าวหมกก็ยังมีเหมือนเดิมเพื่อน35อันนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เนี่ย40เอามาแล้วนี่ไงหมูปิ้งบัวบ้าเพื่อน มาแล้วเนี่ย ผ้ากุ้งหมูปิ้งบัวบะ ของผ้ากุ้งนะเพื่อน เราชิมแล้วเคยชิมแล้วอร่อยมาก เป็นหมูปิ้งบัวบะเพื่อน
ค่ะ ไม้ละ10 บาทใหญ่ๆเลย
10 บาท10 บาทเพื่อนยังราคาเดิมอยู่นะวันนั้นผ้ากุ้งบอกจะขึ้นเดือน12 บาทนะรีบมากินก่อนขึ้นราคานะเพื่อน
ใช่ค่ะ
ผ่านมารีบมากินก่อนเลย อร่อยหมูปิ้งบัวบานเพื่อน10 บาท10 บาทอร่อยครับอร่อยครับ
ได้เลยค่ะ
หมูปิ้งบัวบ้าของภาคกุ้งเพื่อนอันนี้อร่อยร้านนี้อันนี้อร่อยเป็นแบบสไตล์แบบโบราณโบราณนะเพื่อน
ได้เลยค่ะ
จะออกหวานๆนิดนึงเพื่อนร้านนี้อร่อยอร่อย ของดีเจภาคกุ้งเขานะ ธรรมดาเขาจะขึ้นเป็น12 บาทแต่นี้ยังคงราคาเดิมอยู่10 บาทอยู่นะ เขาไปออกงานตามงานอีเวนต์อะไรพวกนี้เพื่อน เราเจอวันที่มาเปิดตัวตอนนั้นทีละเนี่ย
ไปแล้วนะครับ
นายหนุ่มหมูทอดเพื่อนนายหนุ่ม นายหนุ่มหมูทอดนายหนุ่ม นี่นายหนุ่ม หมูทอด100 โลเพื่อน ไม่ใช่น้ำหนักหมูน้ำหนักคนขายนะ
ยังไม่ถึงเกือบถึง
<laughs> แซวว่าค้าอยู่เพื่อนแซวว่าค้า
ใช่
หมูทอด100 โลเพื่อน วันหนึ่ง100 โลสบายๆขายนะ
ติดมันไม่ขายนะครับเอาไปกินเองครับผม
อ๋อ <laughs> วันอร่อย
มันอร่อย
ขายดีมากเพื่อน เป็นกิโลก็มีแล้วไปใส่ห่อไปข้าวเหนียวก็มีนะ นี่ ผ่านมาเนี่ยมาอุดหนุนได้เลย ของในตลาดพี่ยาอีกอย่างหนึ่งเพื่อน อันนี้พร้อมขายอยู่นี่ อ๋อนี่ฮะอันนี้พร้อมขายแล้วนะเนี่ยดูเขาจะดูฉ่ำฉ่ำไม่แห้งนะเพื่อนหมูเขาอะ นุ่มฉ่ำ ข้าวเหนียวก็ใส่มีใบเตยมาหอมๆเปิดมาก็หอมฟุ้งมาเลยเพื่อน ผ่านมาอดมาแวะมาชิมกันได้พิสูจน์ได้20 บาทถูกมากๆ ขอบคุณนะครับ แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมแตงโมแตงโมเพื่อน นี่เพื่อน หมูกรอบผู้ใหญ่วันเพื่อนหมูย่าง นี่ หมูย่างผู้ใหญ่วันเพื่อน ทีนี้ต้อง ถ่ายยากเหมือนกัน ติดหัวหมูไม่ได้โดนเหลือง ทีนี้ต้องพยายามเปลี่ยนมุมถ่าย วันนี้มากี่ตัวครับเนี่ย6 ตัวเนี่ยเพื่อนวันนี้มา6 ตัว ติดนี้ไม่เป็นไรถ้าติดหัวเมื่อไหร่จะโดนเลย
นอนเลยนะ
หัวเป็ดหัวไก่เหมือนกัน ตอนสับไม่เป็นไรตอนสับไม่เป็นไรแต่ถ้ามีหัวมันหรืออะไรพวกนี้
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยตอนนี้ AI เขาห้ามมากเลย
แบนเลยแบน
แบนเลยอาจจะเนื้ออย่างเงี้ยเพื่อนไม่เป็นไรเนี่ย เพื่อนๆถามทำไมไม่ถ่ายหัวไม่ถ่ายอะไรบ้างบอกถ่ายไม่ได้ นะครับ ข้าวแตนจ้าข้าวแตนข้าวแตนเจ้าใหม่มาแล้ว บิ๊กดากอนเพื่อน20 บาท มาอุดหนุนได้เลย ขนมไข่กรอบเพื่อนขนมไข่กรอบ ขนมไข่กรอบนี่ แหนมหม้อแหนมหม้อ อันนี้แหนมหม้ออันนี้แหนมพวง เนี่ยมีแคบหมูด้วย <laughs> ตามเสียงมาเลยจ้า
น้ำเย็นๆด้านนี้เลยจ้า
นี่อะไรกันจ้ะเนี่ยอะไรกันจ้ะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยแถวยาวไปไหนเนี่ยอะไรเขาทำอะไรกันเนี่ย เพื่อน เกิดอะไรขึ้น อยู่ไหนของก็ตามไปจริงร้านนี้ สวัสดีครับเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อยู่ไหนของก็ตามไปเนี่ยยิงอุณหภูมิเพื่อน ร้านนี้ทำมาตรฐานนะทำแบบสะอาดสะอ้านมาตรฐาน ทุกขั้นตอนเพื่อน ทั้งการเริ่มทำเตรียมของ การทอดจับเวลาหมดทุกอย่าง เป็น process นะเพื่อน แต่ให้ดีกินร้อนๆอร่อยสุด
อร่อยสุดแล้วผมร้อน
นี่ ทำใหม่ๆกินร้อนๆเลย เนี่ย10 แถม 1เหมือนเดิมไม่ได้ยังแถมอยู่ป่ะ
เหมือนเดิมครับ
ยังแถมอยู่เหมือนเดิมเพื่อนเนี่ย10 แถม 1 10 แถม 1เนี่ยเดี๋ยวกูทอด ปิ๊บหนึ่งเพื่อน เราเช็คอุณหภูมิก่อน โอ้เดินไม่กลัวเตาเพื่อน น้องเดินไม่กลัวเตาเลย ลงแล้วเริ่มลงแล้ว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  เนี่ยวางด้านข้างกันกระเด็นด้วยนะ เริ่มโปรแล้วเริ่มโปรแล้ว เริ่มโปรแล้วเอามาช่วยแล้วพี่สาวมาช่วยแล้วเพื่อน ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน ลูกค้ามารุมแล้วเพื่อน คนละไม้คนละมือ นี่เพื่อน มาแล้วเพื่อนไอติมชักคาม แล้วไอติมชักคามมาแล้วจ้าเนี่ย ปุ๊บ ไม่เค็มแล้วใช่ไหมหายเค็มใช่ไหมคั้นมาเรียบร้อยแล้ว อ๋อชักคามปกติมันจะเค็มเพื่อนๆแล้วเขาเอาไปคั้นมีกระบวนการของเขานะเป็นโน้ตฮาวของเขานะ เนี่ยเพื่อนมีไอติมกะทิมีไอติมชักคาม คนไม่รู้มันนึกว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือชักคามมัน ขึ้นแถวตามภาคชายฝั่งเพื่อนมันจะเป็นพืชที่มีความเค็มในตัวนะ แต่ปรุงอาหารเราต้องมาคั้นก่อนเอามาทำหลายๆอย่างอันนี้เขามีกระบวนการของเขาในการทำนะ ให้ชักคามกลายเป็นไอติมสวยๆได้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ กุ้งเผาเพื่อนกุ้งเผา
โอ้ยเยอะแยะก็ไปเอาเลยตรงนู้นอ่ะ
กุ้งเผา100 เดียวกุ้งเผาเพื่อนๆนี่กุ้งเผา100 เดียวกุ้งต้ม50 บาท
ไม่จ้าอันนี้กุ้งนึ่งกล่องละ50ค่ะ อันนี้ตัวเมียเผา
มีนึ่งกับเผา50 100
แม่น้ำ200หมดเลยค่ะ
เนี่ยมีหลายราคาหลายแบบให้เลือกเลยนะน้ำจิ้มอร่อย นี่เพื่อน
กุ้งไหมจ้ากล่องละ50ค่ะกุ้งเผา100นะคะ
น้ำจิ้มซื้อต่างหากก็ได้นะเพิ่มซื้อเพิ่มก็ได้นะ10 บาทเพื่อน
50 บาทจ้าอันนี้หัวแก้ว100 บาท อันนี้กุ้งนึ่ง50 บาทค่ะ
นี่เพื่อน
มาจากบ่อเลยนะคะ
ขายดีขายดี นี่ เกี๊ยวหมูเด้งเกี๊ยวหมูเด้งเพื่อนเกี๊ยวหมูเด้ง มีกุ้งมีหมูเด้งล้วนมี ปลาเส้นมหาชัย ใส่ปลาเส้นด้วยเหรอ
จ้าใส่ปลาเส้นค่ะ
อ๋อ
มหาชัย
ไม่เคยสังเกตเพื่อนมีใส่ปลาเส้นด้วย มีปูอัดมีเบคอนมีเห็ดเข็มทองเพื่อน มีหลายแบบให้เลือกนะเนี่ยเขาทำอยู่ด้านหลังนะ ลูกใหญ่มากนะ เนี่ยปั้นอยู่ข้างหลังเห็นปะไม่เห็นปะ ลูกค้าเข้าตลอดเหมือนกันสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขายดีพี่ขายดีแต่เช้าเลยพี่
ครับผม นี่เพื่อน เห็ดเข็มทองหมูเด้งเบคอน ปูอัด ปลาเส้นมหาชัยกุ้งนี่ กุ้งเป็นตัวๆนะเพื่อนทีเด็ดเขาเลย ร้านนี้ นี่ ก็ให้เยอะมากชิ้นหนึ่งชิ้นใหญ่ๆนะอ้วนๆอมๆเลย ถามว่ามาให้ชิ้นใหญ่บอกไม่ใช่หรอแม่ค้ารีบทำเรียกกลับบ้าน <laughs> แม่ค้าไม่ได้ใจแม่ค้าไม่ได้ใจดีนะ
บีบให้ใหญ่ๆไว้แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วกลับบ้านเลยไว
เออ
เสร็จแล้วกลับบ้านเลยไว
แซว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 แม่ค้า
ครับผมครับผม
เพื่อน
ขำๆครับพี่
ครับผม ให้ลูกค้าคุ้มค่าเพื่อนเนี่ยใหญ่ๆเลยเนี่ย10 บาท ขอบคุณนะครับ นี่ร้านเขานะ เกี๊ยวหมูเด้ง10 บาท จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋สวัสดีครับ
อะไรคะพี่
ฮะถ่ายเชาเชาชาแนลครับผม
ฝากติดตามที่ช่องเชาชาแนลด้วยนะคะ
ไลฟ์อยู่เหรอ อ๋อไลฟ์อยู่ ขอบคุณนะครับ เชิญครับเชิญครับ เดี๋ยวนี้มีบริการติดฟิล์มนะเพื่อน เนี่ยโทรศัพท์ นี่ สบายเลย มีทุกรุ่นเพื่อนมาได้เลยลองแวะมา นี่หมูกรอบหมูกรอบไอหมวกขาวเพื่อน ไอหมูกรอบเนาะ หนังก็จะละเอียดละเอียดนะเพื่อน เนื้อส้มเนื้อส้มเพื่อน